ความรู้สึกใน
พี่ตุ๊กพี่เฮียค่ะพี่ตุ๊กพี่เฮีย
ขอเชิญครับขอเชิญครับก่อนที่จะพบกับนางเอกกับพระเอกครับเชิญเลยครับ
พี่เฮียนี่จะอยู่ที่กองตลอดเวลานะคะดึกดื่นก็เป็นกำลังใจให้เราตลอด
ใช่ฮะ ขอเชิญพี่ตุ๊กด้วยครับเชิญครับ
พี่ตุ๊กเชิญค่ะ พี่เฮียนี่ดึกๆหันหน้าไปเจอพี่เฮียชลบุรี
ปรบมือหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทีมงานทุกท่านนะฮะขอบคุณ ตัวแทนจากทางช่องเจ็ดสีผู้บริหารช่องเจ็ดสีพี่อ้อยนะครับที่ให้โอกาสพวกเราทำงานดีๆสร้างสรรค์ผลงานดีๆสู่สายตาประชาชนนะครับผม งานที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าโอเคในระดับหนึ่งซึ่งอาจจะมี อะไรขาดตกบกพร่องไปบ้างนะฮะก็จะน้อมรับเพื่อมาพัฒนาในเรื่องละครเรื่องต่อๆไปนะครับ ครับผมขอบคุณนักแสดงทุกท่านที่ได้มาร่วมงานแล้วก็ทีมงานทุกท่านทุกฝ่ายครับผม
ขอบคุณเหมือนเฮียหมดเลยค่ะ
พี่ตุ๊กพูดว่า
ถูกทุกข้อเลยค่ะที่เฮียพูดมาทั้งหมดเลยอ่ะ แล้วก็ทุกคนขอบคุณไปหมดแล้วทุกคนพูดหมดแล้วก็ขอให้สิ่งดีๆอย่างเงี้ยเกิดขึ้นกับกองละครของนพพรนะคะแล้วก็กองสถานีช่องเจ็ดทุกๆเรื่องทุกๆที่นะคะก็ขอบคุณทุกคนณโอกาสนี้ด้วยขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับผู้บริหารสปีดวันนะครับคุณตุ๊กและก็พี่บุ้งนะครับ
น่ารักมากเลยนะคะพี่เฮียพี่ตุ๊กอุ้ยพี่เฮียพี่เฮีย
ต่อไปนี้นะครับเราจะได้พบกับ พระเอก